โรต้าไวรัสของผู้ใหญ่เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการคล้ายๆเด็กคือจะมาด้วยอาการท้องเสียโดยส่วนใหญ่จะถ่ายเป็นน้ำนะครับ บางรายก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดกินอาหารไม่ได้แต่ส่วนใหญ่อาการหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องท้องเสียแล้วก็จะมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวครับผม โดยปกติโรต้าไวรัสเนี่ยไม่มีอันตรายถึงชีวิตนะครับ ถ้าเราสามารถดื่มน้ำเกลือให้เพียงพอชดเชยกับที่เราสูญเสียไปทางการขับถ่ายได้แต่ในเคสกรณีที่เด็กมากๆหรือว่าผู้ใหญ่สูงอายุมากๆเนี่ยถ้าการที่เราขาดน้ำมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นผลจะทำให้อาการแย่ลงหรือทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันครับ คำว่าไวรัสส่วนใหญ่ก็จะหายเองได้แล้วรักษาตามอาการแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยที่คนไข้ไม่สามารถที่จะ ทานอาหารหรือทานน้ำเกลือได้เนี่ยคือถ่ายท้องตลอดแล้วก็อ้วกหรืออาเจียนตลอดเนี่ยก็น่าจะต้องมาตรวจเพื่อการรักษาเพิ่มเติมนะครับผม สุขลักษณะอนามัยในการล้างมือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือทุกๆครั้งและช่วงนี้ยิ่งมีการระบาดอยู่ด้วยเนี่ยเราต้องล้างมือเราให้สะอาดก่อนที่จะหยิบจับอาหารทุกอย่างเข้าปากและในคนที่เป็นโรต้าไวรัสแล้วควรจะต้องแยกสำรับอาหารของตัวเองไม่ไปปะปนกับผู้อื่นนะครับกับคนในครอบครัวนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงการที่จะมีการติดเชื้อโรต้าไวรัสจากคนไปสู่คน